สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอครับ เป็นเครื่องตัดอลูมิเนียม 45 องศา ในระบบออโตเมติกครับ นะฮะ ใบตัดจะอยู่ด้านในนี้นะครับ ใบตัด 20 นิ้วครับ พร้อมกับสวิตช์เท้าในการควบคุม control นะครับ นะฮะสภาพใหม่ๆครับ แทบจะ 95% เลยครับ ของไม่ค่อยได้ใช้ครับ อันนี้ฮะเดี๋ยวผมให้ดูด้านในครับ อันนี้น้ำหล่อเย็นนะครับสำหรับเลี้ยงใบเลื่อยนะครับเนี่ยฮะเป็นใบคาบายนะครับ20 นิ้วนะครับ เป็นใบคาบาย นะฮะตัวกรองดักลมนะครับ สภาพใหม่มากครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดไปงี้ก่อนเลยแล้วกันครับ อันนี้เรามาดูการทำงานเขาเลยนะฮะ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ นะฮะเดี๋ยวจะมีไฟอันนี้เป็นไฟโชว์บอกสถานะนะครับอันนี้ผมกดเปิดเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ใบก็เริ่มหมุนแล้วครับ อันนี้เป็นเสียงเครื่องเลยฮะ อันนี้ผมจะดู ก็เนี่ยฮะยัด ชิ้นงานเข้าด้านนี้นะครับเนี่ยฮะเข้าด้านนี้นะครับเสร็จแล้วก็ เข้าไปชนกับตัวนะฮะตัวฉากนั้น เสร็จแล้วก็กดจับชิ้นงานนะครับ อันนี้ก็แนวนอน ยึดหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีใช้เนี่ยฮะ เป็นสวิตช์เท้านะครับโทษนะครับ อันนี้เรามาดูใบกันเลยครับ อันนี้ดูการทำงานเขาเลยนะฮะ ว่าทำแบบไหน เนี่ยฮะผมก็เหยียบปั๊บนะใบก็จะออกมาเลยครับ นะฮะชิ้นนั้นก็จะเขี่ยเศษทิ้งไป ปั๊บนะฮะเราก็มายกชิ้นงานนี้ขึ้น จับชิ้นงานอยู่ก็ยกออกก็หยิบชิ้นงานออกเสร็จเรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ ไปดูใบนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อได้นะครับในเพจ KToolshop หรือตามเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยครับ ขอบพระคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ